อันอันสวัสดีค่ะดีจ้า ไอจือบ่ได้ ผมก็เหมือนกันครับน้ำตาจะไหลทำไมไม่เป็นยุงลาย เขาจะเป็นไข้เลือดออกเลย ทำไมไอ้เป็นคนแบบนี้อ่ะ พี่เวล8สวัสดีค่ะ พี่ไปเล่นเกมก่อนโอเคค่ะตีป้อมเหรอคะ ไปหาเบียร์เย็นๆจิบละ จิบด้วยสิพี่มิ ไปว่างๆค่อยมานะคะพี่มิ ขำรับหลังขอหน่อยเถอะ <laughs> แล้วถ้าต่อหน้านะ ต่อหน้าเป็นยังไง ค่ะอย่าแอดมาด้วยนะอย่าลืมแอดเดี๋ยวพี่ยังไม่ให้หนูเลยหนูจะแอดไปยังไงอะ พี่บีมทำอะไรอยู่คะพี่บีม คนชอบน้องเยอะผมคุยไม่ทัน จ้าวางไว้บ้างก็จะมานี่ น่ารักที่สุด ต่อหน้าได้แค่ครับครับดี อันนั้นคุณหรือเปล่า นี่ไงสรุปพี่จะใจดีกับหยกให้หยกกับเนย เป็นคนที่สามเหมือนกันจะไม่ทะเลาะกัน <laughs> นั่น พี่บอส ต้องเข้าทางเพื่อนพี่บอสมาถูกแล้ว ตอนหน้าพูดได้แค่ครับผมครับผมไม่ทำอีกแล้ว ผู้ชายเดี๋ยวนะพี่เหนือคำบรรยายสวัสดีค่ะผู้ชายเขาเป็นอย่างนี้ทุกคนปะ ไม่ทำอีกแล้วครับไม่ทำอีกแล้วครับรับหลังนี่ ตก น้องๆที่มาแจก ชื่อในเกมอ๋อ มาแจกอะไรคะ ครับ อาจารย์สวัสดีค่ะพี่ว่าสามอะไรนะครับคุณบบอก เดี๋ยวเธอ พี่นะสวัสดีค่ะแหมมาถึงก็หลับอีกแล้ว อย่างนี้ต้องปลุก คำพูดผมเลยครับ ก็ทำเหมือนเดิม จะรอดูนะพี่มิ้นเนาะเนาะ คุณมิ้นสวัสดีค่ะ ไม่ทำอีกแล้วครับจริงๆก็ได้ <laughs> อย่าจือ เข้าใจไหมเข้าใจเขาว่าอย่าจือป่ะ นี่ พี่เจมส์สวัสดีค่ะนี่ตอนนี้ชอบน้องคนเดียว จริงเปล่าพี่ดน พี่ดนต้องกลับมาเล่นนะ ตั้งไปงั้นตั้งไปไงล่ะ จะให้พี่เข้าทางเพื่อนหรือเข้าเพื่อนเอาให้ดีๆเข้าทางเพื่อน
<laughs>
จะเปลี่ยนชื่อแพงเหลือเกิน ใช่หนูก็ไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อพี่ บ่ได้ทำแล้ว โอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยๆนะคุณ ระยะ เอ้ยอย่าจือแมนบอพี่นี่แปลว่าอะไรอะอย่าจือ พี่ไปหาข้าวกินก่อนนะหิวโอเคค่ะพี่รับกินเยอะๆนะ ขอบคุณนะคะที่มาช่วย ผมเข้าห้องไหนนานๆกว่าติด อ้าว ห้องหนูล่ะพี่ดน กินเยอะๆนะครับ ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อวานใช่ไอ้บ้าเอ้ยปะ ใช่ไหมอ่ะ เอาไม้บัตร อุ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่มีเปลืองอ่ะ แพงพี่มีไม่เป็นไรค่ะ ไปนอนแล้วไม่ไหว โอเค ไอพักผ่อน บ๊ายบาย thank you นะ พี่ต้องใช้9ใบอ่ะเกือบ ไม่มี ไม่ทำแล้วครับคุณ ครับบายฮะอะไรนะ แค่เมื่อวานไอ้บ้าเอ้ยไหมอ่ะที่ เมื่อวานพี่ได้เล่นเกมไหม อย่าจือคือจำเอาไว้นะทีหลัง พี่เอกสวัสดีค่ะ ยิ่งมีเตียน่ารักแบบนั้นก็เผลอใจ เผลอใจเลย จะเอาก็บอกนี้จัดให้ อุ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่มีหนูเกรงใจ100คูปองเอาไปซื้อแล้วกินดีกว่า ถ้าซื้อสกินพี่จะซื้อของอะไรอะคะ4 ทุ่มเหรอครับ ประมาณนั้นแหละคุณ เอาตัวเองให้รอดก่อน ยังล้างห้องน้ำอยู่เลย หึ ใครอะ จัดอะไรกันครับ หิวข้าวจุงมาทานเป็นเพื่อนหน่อยจิ๋วคนสวยพี่เอ๋ไกลจังเลยพี่เอ๋ ซิว พี่เอกทำอะไรอยู่คะ ขอบคุณนะคะ ครับ ด่าไอ้บัดบอยใครอ่ะพี่กิต จำไว้ทีหลังมึงอย่า <laughs> จืออย่าจือพี่ดิอย่าจือ ผมไม่กินลูกชิ้นนะทำไมอ่ะ สวัสดีครับทุกคน นี่ครับพี่เอ๋อ้าวพี่เอ๋ไม่ได้ออนเกมเหรอคะ หรือว่าลงมาแล้ว พูดถึงร้านห้องน้ำ เดี๋ยวสลดใจทำไมอ่ะ มันชอบด่าชาวบ้าน มันนึกว่ามันของจริง ใครอ่ะ พี่กิต จะนอนแล้วค่ะฝันดีนะคะพี่เอก หิวข้าวหรือหิวนะแข่งค่ะ <laughs> พี่มิกจะจัดให้พี่เอกใช่ไหม ยังไม่ได้เล่นเลยวันนี้ ไม่เมื่อวานอ่ะ ใช่ไหม เข้างานเที่ยงคืนอ๋อ รีบนอนเร็ว ติงโยกี้ทำอะไรอยู่เอ่ยแม่ ผมเริ่มสะดุด สะดุดไหม ผมตื่นปุ๊บมาเจอนางฟ้าจมูกหาย พี่บอส หนูต้องไปทำใช่ไหม วันหน้านะพี่บอสหนูจะไล่ดั้งมาอย่างนี้เลย เอาให้พี่บอสเห็นดั้งเลย <laughs> นางฟ้าก็ดีอยู่แล้วเชียว นางฟ้าจมูกหาย ก็ไม่ชอบลูกชิ้น ทำไมอ่ะมันไม่อร่อยเหรอคุณไม่อร่อยออก พี่เอส่งหนังโป๊มามั้ง พี่สวัสดีค่ะ เมื่อวานพี่เอบอกว่าพี่เอจะฉายหนังโป๊อ่ะ ไม่เห็นฉายเลย ว่าจะเล่น อ๋อ ดันมีงาน ดูเล่นประมาณหลังเที่ยงคืนอะแต่ว่าลงมาดูอยู่ก่อนเดี๋ยวค่อยออนใหม่ ไว้หนูว่างเดี๋ยวหนูเข้าไปนะคะ เอากี่เรื่อง พี่จีสวัสดีอีกรอบนะคะ ออนฉายหนังแล้วครับ นั่นพี่โดนก็จะไป พี่ออนเปิดดูเลยดีกว่า เพิ่งกลับถึงบ้าน อ๋อ กินข้าวยังคะ พี่ไอ้บ้า สลวยแล้วไม่ต้องทำอ่ะ ไลท์ดังเอาใช่ไหมพี่มิ แต่หนูอยากไปเกาหลีนะพี่มิ หนูอยากทำหน้า แต่ยังไม่มีตังค์ ช่วงนี้ไม่ดูหนังครับ แต่ดูหยกนอนกลน <laughs> พี่เห รู้มันอยู่ด้วยอ่ะ พี่ยูกิสวัสดีค่ะ หนูก็ เอาซิลิโคนมาแปะ เอาแบบแปะข้างบนเนี่ยอะไรอะเหรอ เหรอ มีด้วยเหรอ ไม่มีหรอกพี่ดน อย่าไปเชื่อพี่เหบอกไป พี่พีพีสวัสดีค่ะดีค่ะทำอะไรอยู่คะพี่บุลลี่ พี่เวล18สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนังโป๊ก็มา มันไม่น่ากินอ่ะคุณ จริงเหรอมันอร่อยออกนะคุณ จะเอาไหมล่ะจะส่งมาให้พี่มีก็มีทุกคน อย่าพูดถึงหนังโป๊ครับวันนี้พี่นอนไว พี่จะนอนไว <laughs> ผมยังไม่ได้บอกเลย สวยแล้วจะทำไปทำไม อยากทำอยู่นะพี่มิ ไว้มีตังค์ด้วยแหละ ไม่กล้าดูครับกลัวใจแตก ใช่เหรอ ดูไปเยอะแล้วหนูอ่ะ เอาเห็นขอพอ เขาแซวกันเอาฮา หนูคิดจริงนะเนี่ย หยกพี่รอให้หยกมาถูสบู่ข้างหลังนะ น้ำแข็งด้วยไหมคะพี่เอ๋ เมื่อคืนนอนตอนไหน หนูนอนประมาณ ตี 3:30อะ เมื่อคืนอะ no ฉันไม่ชอบลูกชิ้น แล้วชอบกินอะไรอะ ลองไว้หนวดสิหยก เผื่อยุจะติดใจ อุ้ยเอาจริงเหรอ หนูก็หนวดเยอะนะ วันนั้นใครบอกหนูนะ บอกว่าอย่าดึงหนวด ไปเลเซอร์ ต้องไปเลเซอร์ออกอะ ขำหน้าน้องนั่นแหละ <laughs> พี่เอต้องถูด้วยไม้หน้าสามนี่ พี่มิ จัดไป อย่าค่อยนะพี่มิ <laughs> หยอกหยอกหยอก ถูสบู่ไม่กลัวผมกลัวพี่ทำสบู่ตกมากกว่า ลองดู พี่เอไม่รู้จักผม หยกไม่รู้จักผมอ่ะ ใช่พี่เอใครอ่ะ ติงหยกกี้อ่ะพี่เอบอกหนูหน่อยเผื่อยูชอบ ยี่หลีนี่ หนวดหนวดอ่ะนะ พี่เคเคสวัสดีค่ะ พี่อ้นสวัสดีค่ะ พี่เอสวัสดีค่ะ พี่เอ17สวัสดีค่ะ ชอบทุกอย่างที่เอาลูกชิ้น ชอบทุกอย่างไม่เอาลูกชิ้นกับมะเขือเทศ อ๋อ คุณไม่ชอบมะเขือเทศทำไมอ่ะ พี่เคเคทำอะไรอยู่เอ่ย พี่เคเค พี่จีจี โยก ว่าไงคะพี่บอส มันไม่อร่อย ไม่ใช่ ไม่มีอะไรอร่อยเท่าหยกหรอก พี่เวล6สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาไปร้านอาหาร จะให้ เนยสวัสดีเป็นไงบ้าง จะให้อิงไปหิ้วมัน อย่างน้อพี่กิต เพราะมะเขือเทศ นานขนาด เอ้ย พี่บอสเนยมา เดี๋ยว พระเทศยังหลับ มุกแหละ เมื่อไหร่จะลงมาเปิดประตูให้พี่ พี่รอล่างคอนโดนานแล้วนะ พี่บอสเนยมา เออเนยมา <laughs> มาล่างคอนโดอะไร โอ้